วันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2567 เวลา 9:30 น.นายวัชระ ดุลธนามี ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 4 นายทิพากร สิริมั่น หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 2 นายกฤษณะบุตรบูรณ์ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 1 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำคลองน้ำขาว อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อประชุมเร่งรัดการปฏิบัติงาน ติดตามความก้าวหน้า ปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานการเบิกจ่ายงบประมาณ ตามแผนงานก่อสร้างในปีงบประมาณ 2567 โดยมีส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่ 2 ร่วมประชุมติดตามความก้าวหน้างานก่อสร้างเร่งรัดการปฏิบัติงาน ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามแผนงานที่วางไว้ โครงการอ่างเก็บน้ำคลองน้ำขาว อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ระยะเวลาการก่อสร้าง 4 ปี พ.ศ. 2564 ถึง พ.ศ. 2567 ผลงานความก้าวหน้าปัจจุบัน 69.95% เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะมีความจุที่ระดับเก็บกัก 11.88 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์ 3,500 ไร่ วันที่ 15 และ 16 มีนาคม พ.ศ. 2567 นายสิริพล ลักษณาเวช ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และติดตามผลการดำเนินงาน พร้อมมอบแนวทางการปฏิบัติงาน ในความรับผิดชอบของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 14 โดยมีนายสัญญาสุริวัล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 14 รายงานความก้าวหน้าการดำเนินงาน และปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน ในการนี้ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ได้ให้คำแนะนำและวิธีการดำเนินงาน และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน